หลังจากประเทศไทยได้ปรับอุปกรณ์ Mazda CX-3 ไปแล้ว คราวนี้ถึงคิวเวอร์ชันญี่ปุ่น ที่จะมีออปชันบางอย่างที่ประเทศไทยนั้นมีอิจฉาแน่นอน จะมีอะไรไปชมกันได้เลย ดีไซน์ภายนอกก็ไม่ค่อยต่างกับเวอร์ชันไทยเท่าไหร่นัก ไม่ว่าจะเป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์ใหม่ รวมถึงสีตัวถังที่ตัดขาวเซรามิกออก และแทนที่ด้วยสีเทา Aero Grey Metallic ที่เราคุ้นเคยกันใน Mazda 2 ตัวที่เพิ่งปรับโฉมไปไม่นานนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีสี two-tone ให้เลือกอีก 3 เฉด แต่น่าเสียดายสี Polymetal Grey แบบเวอร์ชันบ้านเราไม่มีให้เลือกนะครับ ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันเนาะ ภายในห้องโดยสารสิ่งที่อัปเกรดใหม่ที่สุดนั่นก็คือชุดเครื่องเสียงก็ขยายจอเป็น 8.8 นิ้ว เพราะอัพ UI ให้เหมือนกับ Mazda 3 และ CX-30 ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นการปรับปรุง Mazda Connect เวอร์ชันใหม่ ตัดเครื่องเล่น CD ออกและลำโพง Bose 7 ตำแหน่ง ซึ่งออปชันนี้ก็แปลกนะ เพราะว่าบ้านเรานั้นเขาเพิ่งเพิ่มมาสดๆร้อนๆเองเหมือนกันนะสำหรับภายในห้องโดยสารก็จะมีการทำสีดำล้วน ซึ่งจะมีลายเหมือนกับบ้านเราตรงที่ลายคล้ายๆกับลูกศรหุ้มด้วยหนังกับผ้าซูเวดแบบ Grand Lux เสริมด้วยกรอบช่องแอร์ที่จะมาเป็นแบบสีทองแดง ส่วนเวอร์ชันสีเบจจะมาพร้อมกับเบาะแบบสีเบจตัดกับสีน้ำตาลหุ้มด้วยวัสดุแบบเดียวกัน พร้อมทั้งแผงแดชบอร์ดก็จะมีการตกแต่งสีน้ำตาลเพื่อความหรูหราอีกด้วย แต่กรอบช่องแอร์กลับกลายเป็นสีดำล้วนเสียอย่างนั้น แม้ว่าณเวลานี้เครื่องยนต์เวอร์ชันญี่ปุ่นไม่ประกาศสเปคออกมา คาดว่ามีการปรับปรุงอย่างแน่นอน ซึ่งไม่เกี่ยวกับเมืองไทยเพราะว่าใช้เครื่องคนละตัวกันเลย เริ่มจากเครื่อง 1,500 เบนซินจาก Mazda 2 กันก่อนจะมีกำลังระหว่าง 110-116 แรงม้า แรงบิด 142-149 นิวตันเมตร มีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะขับเคลื่อนล้อหน้าหรือขับเคลื่อน4ล้อ เช่นเดียวกับเครื่องดีเซลเทอร์โบที่ยังไม่ประกาศสเปคเหมือนกัน คาดว่าน่าจะใช้เครื่องเดียวกับ CX-30 ที่มีกำลัง 130 แรงม้า แรงบิด 270 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังและระบบขับเคลื่อนเหมือนกันเป๊ะ แน่นอนว่ารุ่นย่อยนั้นก็จะมีการตัดรุ่นมาตรฐานออกไป ส่วนรุ่นย่อยเพิ่มเติมอย่าง Urban Dresser ก็จะมีการแต่งสีดำมากขึ้น ส่วนรุ่น Vivid Monotone ก็จะมาพร้อมกับหลังคาสีดำกำหนดการจำหน่ายนั้นก็จะอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าก็คือปี 2024 แต่จะเปิดรับจองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ส่วนประเทศไทยในเมื่อรุ่นนี้ทำตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีการเปรียบเทียบระหว่างรุ่นท็อปในตำนานที่จะมีออปชั่นค่อนข้างแน่น มาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรก็คลิกลิงก์ได้ตามที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ ยังไม่จบนะครับ เพราะ Mazda 2 มีการปรับอุปกรณ์อีกแล้ว โดยจะเพิ่มการตกแต่งเวอร์ชันไซไฟเข้ามา สิ่งที่เพิ่มเลยก็คือ อะไรก็ตามที่เป็นสีเขียวก็จะเน้น accent ตั้งแต่กระจังหน้าทั้งส่วนบนที่จะมาเป็นแบบขีดเล็กกับเส้นรอบกระจังหน้า ฝาครอบล้อก็จะมีการทำสีดำล้วนด้วยเช่นกัน แล้วก็จะมีการแต้ม accent สีเขียวเล็กๆ รวมถึงกระจกมองข้างก็จะมีการทำแถบคล้ายๆไฟเลี้ยวแบบทิปๆ เสริมด้วยสปอยเลอร์ด้านหลัง และก็กันชนหลังก็จะมาในลักษณะแบบนี้ แต่ก็จะมีสีตัวถังให้เลือก 2 แบบเท่านั้นก็คือสีเทา Black Shin Grey อย่างที่เห็นนี้ กับสีดำ Jet Black ส่วนภายในห้องโดยสารก็จะมีการปรับเครื่องเสียงเป็นแบบจอ 8.8 นิ้ว กราฟิกเหมือนกับ Mazda 3 CX-30 เหมือนกันเลย พร้อมมีการอัปเกรดระบบ Infotainment เวอร์ชันใหม่ แล้วก็ติดตั้งระบบปุ่ม SOS ไว้ที่ข้างบนหลังคา เหมือนกับ CX-3 เลย ส่วนสเปคและออปชันอื่นๆ ยังคงเหมือนเดิมทุกประการ ซึ่งเวอร์ชันไทยจะเป็นอย่างไร รอลุ้นปีหน้าดีกว่า เพราะว่า Mazda 2 ในเวอร์ชันบ้านเราก็เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เช่นเดียวกับ Mazda 3 นะครับ